พี่ น่ารักหน่อย อืม ถึงไหม โอเคได้ลูกพ่อให้อีกสิบนาทีโอเคไหม โอเคไหมอีกสิบนาทีนะ สิบนาทีแล้วลูกตื่นยัง กินเน้นๆไหม โอเคอีกห้านาทีนะ ห้านาทีแล้วลูก เร็วตื่นได้แล้ว งั้นอีกสองนาทีโอเคนะ สองนาทีนะ
พี่คือคือ
จุ๊บดีๆจุ๊บดีๆเป่าหู
จุ๊บจุ๊บเลย
พี่ดูอีกพี่จะให้พี่ดูอีก
พี่ฉี่เขานอน พี่มาทำอะไร
พี่พี่อันนี้ดูไปนะพี่จะเอาที่นี่อันนี้
อันเน้นๆให้ใคร
อันนี้บีบีโยยายาบีโย
อุ้ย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 พี่ธีตื่นแล้ว พี่ธีกินเน้นๆไหมถามสิ
ที่นี่ไหนไหม
พี่ธีกินไหม ฮะ พี่ธีกินไหมลูก
ไม่กิน
ไม่กินเน้นๆเหรอพ่อเอาไปนะ พ่อเอาอะไรนะพ่อเน้นๆไป
ให้แรงๆเลย
ให้แรงๆคืออะไรเลย
ให้พี่เอาอย่างนี้ให้แรงๆ
ให้แรงๆคือเคลี้ยงลงไป
อ๋อน้องเคลี้ยงใส่พี่เหรอคะไม่ได้สิพี่เจ็บเปล่าโดนพี่ไหม
ดูพี่
โดน
โอ้ไปขอโทษยัง
พี่ยังไม่จดถูก
ยังไม่ขอโทษด้วย แล้วพี่ร้องไห้ไหมเนี่ย
พี่พี่อยากให
ร้องไห้ไปโอ้เลยเดี๋ยวนี้เลย
จะโอบพี่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เรื่องแล้วเราเนี่ย
จะโอบพี่ไหมลูก หืม โอบพี่หน่อยไหม
เยียเยียไปให้แรง ให้แรงแรง
ให้เบาๆให้เบาๆ
ให้แรงแรง
พี่ ดีนะเนี่ยไม่ถูกพี่เขา ให้เบาๆไป
ไม่เดียวให้แรงแรง
โอบพี่ งั้นงั้นไปจุบจุบพี่ให้ตื่นเบา
ทีนี้พี่จะเอาแรงแรง
ๆเฮ้ ไปไปเลยไปเลยไปเลย
มี มีมีมอตุทักก็แรงด้วย
ไปเลยไปเลยไปนู่นเลย
บีบีมอตุทักบีตาบีตาโดพ่อพ่อ
พี่จะทำอะไรนะ
บีบีตาบีบีมีมอตุทักด้วย บี
แล้วพี่จะทำอะไรพ่อ
บีมีมอตุทักด้วย อีกวันหนึ่งบีมีมอตุทัก
อีกวันหนึ่งเอามาจากไหนเนี่ยอีกวันหนึ่งคืออะไร
อีกวันหนึ่งบีบีอีกวันหนึ่งบีบีมีมอตุทัก ฮ่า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 
พี่ตื่นแล้วเนี่ย
พี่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 กระโดดดีกว่า
ไม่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 
กระโดดกระโดดกระโดด
ไม่ไม่
กระโดดกระโดดกระโดด
ไม่เอาไม่เอา ไปจุบจุบน่ารักน่ารักสิลูกไป จุบพี่ไปจุบพี่น่ารักน่ารัก
เจ๊
จุบ น่ารักหน่อย อืมโอเค อย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ เอาไหมพี่ที กินเน้นเน้นไหม
มาพี่ นี่นี่ไม่เอา เอาดิดิดิอย่าอย่าตัวเดียว
โอเคโอเคอ่ะถอยมาถอยมาถอยมา ครับพี่ เอาผมผ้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 าก่อนเดี๋ยวพ่อผมให้
ไม่ใช่ก็กินอย่างนี้ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่กินอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
พี่ทีเขาจะนอนต่อพี่ทีเขายังง่วงอยู่
พี่ พี่เขาไม่รู้พี่เขาพี่จะ ดื้อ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 
ไปอยู่กับมามี
พี่จะให้พี่ทีดูพี่จะพี่จะให้พี่ทีดูอีกพี่จะให้พี่ทีดูอีก
พี่ทีเขานอนอยู่
พี่ทีเขาไม่นอนนี่ พี่เขาไม่นอน
พี่ทีเขานอน
พี่เขาไม่นอน
พี่ทีเขานอน
ไม่เจ็บตรงนี้ใช่ไหม
ทำตัวเองหรือเปล่า
ไม่เจ็บตรงนี้
ทำตัวเองแน่ๆ
พี่ต้องไปพี่ต้องไปบอกพี่ฟ้า
อืมไปเลยลูก ไปตรงนู้นเลยปะ
พี่ พี่ต้องไปบอกพี่ฟ้า
ไปตรงนู้นไป ไปเลยปะ
พี่ต้องไปบอกพี่ฟ้าแล้ว
ไปบอกว่า ไปบอกว่าอะไร พี่ที ตื่นไหม โอเค หนูนอนนานแล้วนะลูก ตื่นเถอะ ตื่นไหม โอเคได้ลูกพ่อให้อีกสิบนาทีโอเคไหม โอเคไหมอีกสิบนาทีนะ เดี๋ยวพ่อมาปลุกใหม่โอเคนะ โอเคนะลูก สิบนาทีแล้วลูกตื่นยัง กินเน้นๆไหม ตื่นเถอะ ตื่นยัง โอเคอีกห้านาทีนะ อีกห้านาทีนะโอเค ห้านาทีแล้วลูก เร็วตื่นได้แล้ว น่าตื่นหน่อยน่า นอนนอนนานแล้ว นอนมาสามชั่วโมงแล้วนะลูก จะนอนอีกเหรอ งั้นอีกสองนาทีโอเคนะ สองนาทีนะ พี่ธี มามีเรียกแล้ว มามีเรียกแล้วนะลูก กินเน็ตเน้นกันเถอะ กินเน็ตเน้นเถอะนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมปลุกแรงจังเลยอ่ะปลุกเบาๆสิลูก
พี่ไม่ฝึกวิธีมาแล้ว
ปลุกโหดจังเลย เอ๊ะพี่ไปข้างบนมีขนมป่ะ มีขนมนี่ แต่ขนมมาดูหน่อยดิขนมอะไรนะ ที่เอาเอามาให้พี่ธีกับน้องพีกินด้วยป่ะ มีขนมนี่นา พี่ไปมีขนมอ่ะ นอนนิ่งเลย
ตื่นแล้วอ่ะ ทำไมเนี่ย
วิธีคือขึ้นมา เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาติดตา ติดเกิดขึ้นมา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
พี่เขายังมีเอ๊ะ
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่ทำแบบนี้
หัวเราะ
จุ๊บดีๆจุ๊บดีๆเป่าหู
จุ๊บจุ๊บเลย อุ้ย
ไม่ได้สิทำแบบนี้ไม่ได้เซ ลูบหัวลูบหัวลูบหัวพี่ธี
ไม่เดินเดินก็โดยสายพี่ดี
ขำเลย ขำอยู่เนี่ย
ไม่ฟังก็มามา
ถ้าไม่ตื่นนะจะให้น้องกระโดดใส่ทีนึงดีไหม ให้น้องกระโดดใส่อีกทีนึงเอาไหม
เดี๋ยวไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
ให้น้องพี่กระโดดใส่เลยดีไหม
เอา
จะตื่นดีๆไหม
ไม่กูดี ดีกว่า ดีครับดีกว่า
เออพี่ธีเขายอมกินนมแล้วเนี่ย
มานี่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 
ไปตับดีกว่าตับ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 
น้ำลาย
อดี
รักพี่ปะเนี่ย
ไม่รัก
ไม่รักได้ยังไงนี่พี่เรานะ รักพี่ได้ไหม
พี่ เมียพี่
รักพี่เธอ
อยากรักพี่
รักพ่อไหม
พี่ อาไม่รัก
ไม่รักพ่อเหมือนกันเหรอ รักหมามีไหม
รัก
รักหมามีเหรอ รักพ่อพ่อ
พ่อไม่รัก
อ๋อพ่อไม่รักนะเฮ้ยไม่ได้สิพ่อก็ต้องรักส
พ่อก็ไม่ได้ไม่รัก
ิ รักพ่อพ่อเถอะนะ
โอ้ ไฟอะอ้า
ที่รำคาญน้องเนาะ โอ้ย มันต้องโดน ตื่นในที่สุด
อีแบบแล้ว
อ่ะเอาไปส่งล้าง
ปักปักปัก
ให้ให้ป้านุช
มา เอ๊ะ
เก็บไปให้ป้านุชเลย ตัวแสบ
ไปไหนไปไหน
พี่ตัวอยากหัวไม่มี
ปลาหนูตัวใหญ่กว่า
พี่ตัวอยากกว่านะ
ปลาหนูตัวใหญ่กว่า ว้า
ทำไมทำไมเป็นตัวอยาก
อ่าปานุชกินนมหมดขวดไง พี่ทัพพีกินนมไม่หมดขวดเลยตัวเล็กแค่เนี้ยว้าย ว้ายสู้ปานุชไม่ได้แล้วกินข้าวด้วยปานุชกินข้าวด้วย
กินข้าวหมดจานเลยป้านุชกินข้าวคนเดียวเลย
โอ้ข้าวหมดหมดจานข้าวอ่ะทัพพีกินไม่หมดเนี่ย
พี่กินไม่หมดเลยพี่ต้องแบ่งกินกับพี่ธีด้วย พี่ก็ได้ตัวเล็กๆ
โอ้ โหตัวเล็กแล้วเนี่ยโอ้ แขนป้านุชก็ใหญ่กว่าเห็นไหมเนี่ย
แขนก็ใหญ่
หนอใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แค่ไม่รู้ไปละ
โอ้ยบลบลาเลยเล็กกระติดเดียว
ไม่หนูสู้พี่ไม่ทันหรอก
สู้ได้
สู้ไม่ได้
แล้วทำยังไงสู้ยังไงควงอ่ะ
ไปดูไปที
โอ้ทีเล็กโอ้น่ากลัวมากเลยแล้วจับตัวเล็กตักอย่างนี้เลย
ทีเล็กกลายไปอยู่ทีเล็ก
โอ้โห
เล็กตายไปเลย
ทีเล็กตายไปเลยเพราะอะไรเพราะทีเล็กตัวเล็กใช่ไหม
ทีเล็ก
ทีเล็กตัวเล็กไงทีเล็กไม่ยอมกินข้าว
ไม่ยอมกินข้าวอ่ะ
จี
กินน้อย
ไม่กินนมไง
เดี๋ยวทีเล็กกลายเป็นสีบุยนะ
โอ้นอนนอนนอทีเล็กหรือเสือเนี่ย
เป็นไทเกอร์หรือเปล่า
ไทเกอร์เนี่ย
你说白ทีเล็กพี่จะมาตัวกัน
ดูโบฟูฟูสู้กับปนุษ
มาสู้เลยเหรอ
โอ้ เห็นไหมเนี่ยปนุษกินนมเยอะเลยดันปนุษลงไม่ได้เห็นไหมเนี่ย เอาพี่นุชปนุษดันหนูนะนี่ไงล่วงเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้เป็นทีเล็กอะไรเนี่ยทำไมแบบอ่อนแอจังเลย
เป็นทีเล็กอะไรตู้ว่านุชมันได้แล้วเนี่ย
ไปขึ้นมาดีกว่า
ทีเล็กอ่อน
โอ
ไปจะไปจะไปสีดำ
้ โหเอาไงเอาสีดำยังไงอ่ะ
ดำ
อืม
มูกูไม่มูกูไม่มู
อืมสู้ไม่ได้ตัวเล็กอยู่เนี่ยกินนมไม่กินน่ะ นมกินไหมกินนมไหม
โอเค
อ๋อไม่กินก็ตัวเล็กก็ปนุษจับได้หล่นอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปนุษทำได้เนี่ยเพราะปนุษกินนมตัวแข็งเห็นไหม เนี่ยแล้วปนุษก็กอดเด็กได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยหน้าอุ้มได้ด้วยแล้วพอพี่อุ้มปนุษได้ไหมล่ะ
มีได้
ไม่ได้เห็นไหม
ไม่ได้ อ่า
เห็นไหมปนุษอุ้มได้เนี่ย นี่ อ่ะ ยิง ตุ้มไม่ได้แล้ว
พี่
ปิ้ว
ปิ้ว
เอาปิ้ว
พี่ดีกว่า
ปิ้ว ปิ้ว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 อ่า
นี่กินนมหมดยังลูก
ได้ไหม
โอเค อุ้ย
เอาปิ้ว
ปิดฝาไปส่งล้างไป
ปิ้วปิ้ว
เอาไปส่งล้างไปครับ ไปแล้ว
หมดไปหมดไปเลยโอ้ยังไม่หมดเลย
เอายังไม่หมดเหรอกินต่อไหมลูก
ที่แต่ที่
ไปส่งล้างไปไป เอ๊ะ
นี่ยิงด้วย
ไปลุกขึ้นมา
ขึ้นมา
ไป
โอ้โห
มา
โอ้เก่งมากเลย หัว โอ้โหนี่เด็กแว้น ตัวแบบนี้
โชว์แบบนี้หน่อยหมดแล้วครับ
อ๋อเอาไปส่งล้างเลย อืมกว่าจะเยอะระยะ
อันนี้ด้วยลูกอ่ะ
ได้ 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 มันไม่
ไม่
ได้
<laughs>
วิ่ง